Get up, get down, like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow. Waking on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.
หลังจากที่ห่างหายกับเกม มายคราฟ ไปตั้งนานนะครับ ผมก็ได้กลับมา cast เกม มายคราฟ อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะ เราก็จะพาทุกคนนะ ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดนะ ใช่ครับไม่ได้มาเอาชีวิตรอด วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคน มาสอนโหลด resource pack เพลงกันนะครับทุกคนรู้จัก เครื่อง เพลงใน มายคราฟ ป่ะครับ แล้วก็รู้จักแผ่นซีดีป่ะครับ ใช่ครับ ผม จะให้มันมีเพลง นะ เอ้ยเฮียทำไมสตีฟกูเป็นเอ้ยทำไมเพื่อนกูเอ้ยทำไม skin กูเป็นแบบนั้น โคเด็กนะครับ ดูก่อนเลยนะครับว่าผม ได้ลง resource pack เอาไว้หรือไม่ เพราะว่าตั้งแต่ผมยังไม่ลงนะฮะ ลงเปล่าลงแล้วไม่ลงแล้วไม่ โอเคนะครับ ถ้ามันลงมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ทุกคนนะครับ ถ้าคุณอยากให้เพลงใน มายคราฟ ตั้งแต่เริ่มเลขอย่างแล้ว ให้ทุกคนเปิดสุดเลย ฟังนะฮะ โอเคไม่มีก็ช่างแม่งมัน ผมไม่ชอบนะ โอเค ขั้นแรกนะฮะ ดูก่อนนะเข้าไปในที่มันเป็นไอ้ผู้หญิงใส่ผมแล้วก็ผู้ชายกำลังโดดร่มเนี่ยครับกดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ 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 ก็รอไปสักพักนะ รอให้มันโหลดนะฮะ รอให้มันโหลดเสร็จนะ กูติ๊งตรงหรือเปล่าเนี่ย หลังจากนะฮะที่ผมไม่ได้ cast เกมไปนาน ผมก็กลับมาการ cast เกมด้วยการสอนแล้ว <coughs> โอเคละ ว่าที่ปัญญาอ่อนมากเลยนะ โอเค ให้ทุกคนเลื่อนไปสุดๆเลยนะครับ มันก็มี map ฟรีอยู่หลาย map นะครับ อย่างเช่นไอ้นี้นะฟรีหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ฟรีหมดเลยนะ แต่คุณไม่ต้องไปสนใจนะไปคุณเลื่อนไปสุดๆเนี่ยครับ คุณจะเจอไอ้นี้นะนี่ไอ้ที่มันเป็นดนตรีกด แล้วก็ ดาวน์โหลด ไปเลยนะฮะ ให้คุณโหลดไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันจะตัวเดียวมันก็จะให้โหลดไปพันแบบเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ แต่ผมโหลดไปแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ และให้ทุกคนเข้าเกมไปเลยนะฮะเวลาผมถ่ายคลิปนะครับก็คือแม่ผมนะครับแกด่าผมว่าไง แม่ผมก็ เงียบไปแล้วก็ไม่สนเลย ผมก็ cast เกมต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบนี้แหละ แต่เวลาผมพากย์เสียงนะครับ คุณไม่ต้องคิดเลยนะว่า พี่ทำไมพี่พากย์เสียงได้ แต่พี่ไม่ cast เกมอะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีผมหาช่วงเวลาที่แม่ผมไปทำงานนะครับ แล้วผมก็พากย์เสียงนะครับ แต่ผมลืมการ cast เกมไปเลยนะครับ เพราะว่าผมต้อง ทำการ์ตูนนะครับ แล้วก็ ตอนแรกไปนั้น ตอนนั้นผมยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำนะ แล้วผมลงไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็ตัวที่สองผมก็ทำไปจริงจัง แล้วก็ ผมจะให้เวลา6 นาทีขึ้นไปนะครับ ต่อผมจะลงคลิป ต่อผมจะลงการ์ตูน โอ้ยเฮียทำไมมันช้าขนาดนี้เนี่ย ให้ตายเถอะซาร่า เฮ้ย โอ้ยจะเศร้า ลุ้นฮะลุ้นลุ้น ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น เอา เอา มาแล้วมาแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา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  come on baby มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเร็วๆคนก็อยากจะดูการ์ตูนกูเร็ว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 โอเคโอเค ใจเย็นครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคช่างมันเถอะครับ โอเคนะครับ ก็เข้าเกมมาเรียบร้อยนะ เน็ตมันกระตุกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เน็ตกระตุกจริงอ่ะแล้วผมปรับ กราฟิกน้อย โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับ ผมมีเพลงมันๆที่ผมโคตรจะชอบเลยนะ เวลาที่ผม เปิดลำโพงอ่ะ โดยดีนะครับแผ่นซีดีผมจะเอาเพลงโหลดมาให้ทุกคนดูด้วยนะ นี่ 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 เพลงนี้ครับ ทุกคนนะครับ คอยฟังนะ เดี๋ยวจะฟัง จะเปิดดูนะครับเขาเรียกเพลงเรียกนะครับ โอเคนะครับ ผมหลอนนะเวลาผมเปิดเพลงนี้ใน มายคราฟ โอเค เพลงต่อไป เพลงนี้เป็นชิลๆนะครับ เป็นเพลงแบบ มายคราฟ รุ่นเก่าอะ โอเค เพลงต่อไปเนี่ยเพลงนั้น โอ้ โอ้ โย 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 โอเค เพลงต่อไป สีขาว โอเค เพลงแบบ ชิลๆนะ เพลงสีดำนี้พวกคุณอาจจะคิดใช่ไหมครับว่ามันหลอน แต่ความเป็นจริง โย โย เพลงแบบสายสืบอะ โอเค เพลงต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เปิดเพลงนี้ให้ทุกคนดูก่อนเลยนะฮะ เอานะ เอานะ ไงล่ะครับ มันน่ากลัวหรือเปล่า ต่อไปนะเพลงนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเปิด โอเค เพลงนี้มันที่สุดที่ผมเคยนั้นมาแล้วดูนะ โย โย มาเรียบร้อย อ้าว โย โย เย่ มันเพราะแบบนี้นะที่ผมชอบนะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับ คลิปที่ผมสอนเปิดเพลงนี้ไปนะครับ ถ้าเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟหรือโปรโมทเซิร์ฟอะไรนะครับ ก็บอกมาได้นะครับ ผมจะไม่คิดตังค์นะครับ ผมจะแบบไม่คิดตังค์ก่อนนะ แล้วก็ ถ้าใครอยากให้ผมสอนลงอะไรอีก คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับ แต่มันก็อย่าเหนือว่ามือถือเกินไปนะครับ แบบพี่ครับสอนทำเซิร์ฟมินิเกมเตียงนอนอะไรแบบนี้นะครับ ผมทำได้นะ ผมทำระบบได้ แต่ผมไม่สามารถทำ NPC ได้นะครับ จะเป็นยังไง โอเคนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้ก็เลยกันได้เขาเจอกันไปคลิปหน้านะครับ สกินเทปะล่ะ
Get up, get down, like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow.
We came on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.